I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.
วันนี้เตรียมกับข้าวตอนเที่ยงค่ะ เมนูส้มตำ ลวกปลาหมึก เดี๋ยวจะเอาใส่ในส้มตำนะคะ เราไม่กินดิบ เราจะลวกปลาหมึกใส่ด้วย นี่ก็จะเป็นชุดต้มแซ่บ ชุดเตรียมซุปต้มแซ่บ ใส่คนอร์ต้มยำลงไปก็น่าจะสุกแล้วนะคะ เมนูนี้ก็จะเป็นไก่ทอดน้ำปลาเมนูของน้องนนท์ค่ะ เช็คไก่เช็คไก่ สุก พ่อหน่อยไม่รู้ตื่นหรือยัง แม่ก็ทำให้ลูกก่อน แต่หิวข้าวกินส้มตำ ข้าวเหนียวยังไม่ได้นึ่งเลย เออ โอเค ให้ลูกชายมาช่วยถือกล้องนะ <laughs> ทำส้มตำสิลูก แซ่บ
อะไรอะแม่นั้นอะ
อันนี้ผงชูรส
ปลาร้า
ปลาร้า น้ำปลา
อุ้ยกระเด็นใส่ขาเลย
ชิมไหม น้ำตาลสักหน่อย แซ่บ เอาปลาหมึกไหม ปลาหมึกลวก เปรี้ยวพอดี เอาไหมเดี๋ยวแม่แบ่งให้ แบ่งให้น้องนนท์
เอา
นนท์กินปะเอาปลาหมึกหรือเอาอะไร
กิน เอาปลาหมึก
กินหมดไหมแค่นี้
หมด
กุ้งไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
โอเค เอาแต่ปลาหมึก
แม่หนูสงสัยทำไมส้มตำมันต้องมีแตง อะไรเนี่ยเส้นๆเนี่ยจะไม่ได้แล้วอะไรนะ
มะละกอ
ทำไมมันต้องมีมะละกอด้วยคะ
ก็แล้วแต่คนจะตำอะไรอันนี้ตำมะละกอ บางคนเขาก็ใส่แตงกวา บางคนเขาไม่มีมะละกอเขาก็อยู่เมืองนอกเขาก็ใช้ฟักเขียว ตำได้ทุกอย่างขอให้ใส่พวกปลาร้า ตาลมะนาว
ถ้าส้มตำไม่ใส่ปลาร้า
ก็เป็นตำไทย ชิมหน่อยสักโบก
ไม่เห็นแม่อะ
พอ อ่ะแล้วจ้าส้มตำ ภาพอาจจะโคลงเคลงหน่อยเนาะลูกชายเป็นคนถือกล้องให้ ไปหากินส้มตำกับแม่นิ